โอกาสได้ก็แล้วกัน ได้ครับ วันนี้
วันเด็กแห่งชาติประจำปี 2557 ณ สถานีวิทยุกระจายเป็นเด็กดี มีวินัยสร้างไทยให้มั่นคง สถานีขยันสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันเด็กแห่งชาติชิงรางวัล ซึ่งทั้งนี้เพื่อให้ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้ฝึกทักษะการแสดงออก
ท่านผู้แทนจากชมรมคนรักเด็กสุไหงโกลก ผู้แทนจากแชมเปี้ยนประโยชน์แก่ตัวเด็กได้ในอนาคตต่อไป วันเด็กนั้นเนี่ยมันก็มีปีละครั้งนะครับในสิ่งที่ดีๆ
รับคูปองไปแล้วนะคะหยิบออกมาเลยนะคะเราจะจับรางวัล
เดี๋ยวปัดกับคูปองเลย
ผู้โชคดีในวันเด็กนะคะวันนี้หมายเลข8
ขาถึงไหมฮะ ได้นะครับได้นะครับ รอบนี้รุ่นใหญ่หน่อย โอ้ยแน่นอน รู้สึกจะตั้งการ์ดเหมือนจะชกไปยังไงไม่รู้
มันร้อนเป็นร้อนแต่ยาวแล้วมันไม่ไหวเหงื่อมันไหล
เลือกเลยครับ
เลือกเลยค่ะ
นะ
ค่ะ
ตากล้อง ครับ เพราะว่าไม่เคยได้ซ้อมกับไปมากแต่ว่าทุกครั้งที่พอมีงาน ประธานมาก่อนมาทำความอยู่ไหนนะ เอาขวานไม่เจอ เรียนอยู่ที่ไหนลูกป.3 นะปีนี้อายุกี่ปีแล้ว ครับ